คาถาบูชาหลวงปู่ทวด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 สาธุ สาธุ สาธุ